ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตคืออะไร คือการได้เห็นเจ้าตัวเล็กกระโดดไปกระโดดมา ได้เห็นเขาทำหน้าตาตลกตลก ได้ดูคอนเสิร์ตด้วยกัน ได้เล่นไปด้วยกัน ได้เห็นสิ่งที่หาดูได้ยาก ได้ทำตัวแปลกๆด้วยกัน ได้เห็นลูกประสบความสำเร็จ คำตอบของผมมีหลากหลาย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจคือความสุขมากมายเหล่านี้ผมสามารถหามันได้ในสถานที่ที่เดียว
ทุกช่วงเวลาดีๆแห่งความสุข เติมให้เต็มได้ที่ Megabangna